ครับก็สวัสดีครับนานาผู้มีใจรักในการตกปลาและธรรมชาตินะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Okada Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราพามากันที่ บึงป่าสักนะครับ ก็จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็พอมีเวลานิดหน่อยนะครับ มาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูสภาพหมายนะครับ แล้วก็ จะจัดเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ โอเคครับ ตามลุ้นตามเชียร์ครับ ครับหน้าหมายวันนี้นะครับ แดงๆครับ ครับนี่ก็อยู่บ่อล่างนะครับ มันก็จะมีบ่อบนอยู่ทางข้างบนนะครับ เราก็จะมาเล่นบ่อล่างกันนะครับ ลองดูนะครับมีช่วงนี้มันผักเยอะนะครับ ปลามันจะอยู่นะครับโอเคครับ เตรียมของกันครับ ครับก็เซตอุปกรณ์เซตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราจะ วันนี้ตั้งแบบ ตั้ง3ตก2นะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็10 โมงนะครับ ก็มีนานามาตกปลากันแล้วนะครับ ตอนเช้ายังไม่ค่อยออกนะครับ เริ่มมีนานาออกมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ตามรับชมครับ ว่าเป็นยังไงวันนี้ ครับก็อุปสรรคของเราตอนนี้ก็ ใกล้เข้ามาแล้วครับ ที่แรกคิดว่ามันจะไม่เคลื่อนตัวเข้ามานะครับตอนนี้มันเริ่มขยับเข้ามานะครับ จะดูกันต่อนะครับว่า มันจะขยับมาหรือเปล่า ขยับมาก็ต้อง เปลี่ยนจุดนะครับ ตามชมกันเรื่อยๆครับ ฝากลุ้นฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ครับก็ งานเข้าแล้วนะครับ มาเต็มแล้วครับตก ไม่รู้จะไปหรือเปล่านะครับ เต็มเลยนะครับ ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ครับรอดูก่อนครับ ก็ย้ายที่หมายใหม่นะครับ ที่เดิมก็ ผักตบนะครับไปย้ายเข้ามาข้างในหน่อยนะครับ ไม่รู้จะเป็นไง ตามลุ้นตามเชียร์ครับ ก็ยังเงียบๆนะ นิ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ ช่วงเที่ยงมานะครับ ก็มีลุงข้างๆได้ไปตัวนึงครับ ตกหน้าดินนะครับ ส่วนเรานี่ก็ยังเงียบนิ่งนะครับ ไม่มีอาการเลยนะครับ ลุ้นกันต่อครับ